ธรรมะของพระพุทธเจ้าจริงๆเลยให้ย่นย่อมาแก้เจ้าของ ให้ย่นย่อมาแก้เจ้าของสร้างเจ้าของให้เป็นปึกแผ่นเป็นแก่นสาร เป็นสารคุณเบื้องต้นนี่ ก็ปักเอาเราก็ตั้งความจริงจังมีความจริงใจมีสัจจะบารมี ให้มีความหนักแน่นมีความแข็งแข็งกับอารมณ์ของตนเบื้องต้นต้องให้มีอารมณ์ตรงนี้ไม่ว่าเราไม่ว่าท่านก็มีความฟุ้งซ่านประจำจิตอยู่แล้วความปั่นป่วนประจำจิตอยู่แล้ว เป็นบ่อย ของสัญญาเป็นบ่อยของสังขารอยู่แล้ว ก็เลยว่าฝึกมาฝืนคำว่าฝึกคำว่าฝืนนี่คำว่าบึกคำว่าบืนทำให้จิตใจเราเข้มข้นเข้มแข็ง มีการทัดทานกับอารมณ์สัญญาลากไปสังขารลากไป ก็บอกว่าเหนือไม่ไปซ้ายไม่ไปขวาไม่ไป เหนือไม่ไปล่างไม่ไป บนไม่ไปล่างไม่ไปขวาไม่ไปซ้ายไม่ไป กว้างศอกยาววาหนาคืบ จดจ่อต่อเนื่องกับคำบริกรรม อันนี้มันทำปฏิบัติได้ตลอดไงยืนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิดคำบริกรรมนี่ เมื่อเราตั้งจิต บำเพ็ญแล้วเมื่อเราตั้งจิตบำเพ็ญแล้วนะ มันเป็น อารมณ์มันเป็นคำบริกรรมที่ทัดทานกับอารมณ์ที่มันอยากไป ทำนิดทำหน่อยมันก็อยากเลิก ปฏิบัติเยาะๆแยะๆ ปฏิบัตินะ มีแต่อยากทำมีแต่อยากปฏิบัติแต่ปฏิบัติแล้วความอดทนมีนิดเดียวเพราะเราไม่ฝึกอดทนเด้ เบื้องต้นแล้วมันต้องฝึกฝืนบึกบืนให้จิตตัวเองนี้มีความหนักแน่นมีความแข็งแข็งกับคำบริกรรมคำเดียวนี่ ให้หนักแน่นและแข็งแข็ง หนักแน่นและแข็งแข็ง กับคำบริกรรมคำเดียวนี่แหละ ถ้าเราไม่มีคำบริกรรมหนักแน่นแข็งแข็งกับคำเดียวมันไม่มีพลังดิพลังมันไม่มี เมื่อพลังไม่มีเราไปประกอบสิ่งหนึ่งประการใดมาก่อนสิ่งนั้นมันก็ไม่ส่งผลเนี่ย สิ่งนั้นมันก็ไม่ส่งผล เอาไปเอามามันก็เลยเหมือน ภาชนะสักอย่างถ้าพูดว่า สมาธิเหมือนหินหนักหมื่นเกิดลมพัด ลมพัดหินกระบอกกิ้งไปได้แหละ ลมพัดมาจากทิศทั้งสี่ มันก็ไม่ต้องปัดป่วนไม่ต้องกวัดแกว่ง ไม่ต้อง ไปสะบัดกับแรงลมเพราะว่ามันหนักแน่นพอ จิตเรากอดกับพุทโธแล้วมันหนักแน่นพอมันเป็นองค์สมาธิ อารมณ์ทั้งหลายที่มาเกิดขึ้นมากระทบจิตเราก็ไม่ต้องไปวูบไปว่าไปตื่นไปเต้นกับสิ่งที่มันเกิดสิ่งที่มากระทบเนี่ยอันนี้นะพลังแห่งสมาธิมันสามารถมันลบล้างอารมณ์แบบโลกโลกได้ความหมายนะ
ดังแสงธรรมนำทางใจ สว่างไสวด้วยพุทธคุณดับทุกข์เข็ญ ต่างมาขอพรอธิษฐานให้ใจร่มเย็นผลลำเค็ญให้ร่ำรวย สมปรารถนา